อ่าเขาเรียกอะไรนะ
แจม
ขจัดคราบล้างแผงวงจร
อินเนอร์อะไรเนี่ย
เออวันนี้เราจะจะทำการ เอ่อรื้อตรง เขาเรียกอะไรนะมาฝั่งนี้แอร์โฟตรงนี้ อ่ะนี่เห็นไหม โดยช่างผู้ชำนาญการอย่างช่ำชองของเรา
โอ้โห
แท้นี่ของผมก็นี่แหละช่างนี้แหละ
จานสิริ ใช่
ช่างเถอะเนี่ย
อ๋อจะคลายสกรูสองตัวนี้ใช่ไหม
ได้
โอ้คลายสกรูแค่นั้นนะพี่
ยืดออก
ไอ้นั่นก็ดึงออกมา
เออดึงออกอ๋อไหนไหนดูดิ
เออไหนโอ
ยังดีอยู่สภาพ
้
ไหน
ดี
เอี่ยมอยู่
ไหนดูไหน
ยัง
เลย
ฉีดตรงไหนวะไหนตรงไหน
เอี่ยมอยู่ นี่ฉีดเข้าไปในนี้
เข้าไปในนี้เหรอ
ใช่ฉีดได้หมดอะปลั๊กเปิร์กก็ฉีดได้ในปลั๊กนี่ก็ฉีดได้
อ่ะ
พี่
มันเป็น
อ๋อ
ล้างออกเลยเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยตัวนี้ฉีดเลย
ฉีดปลั๊กได้
ฉีดด้วยฉีดด้วย
เออ
อ่ะเขย่ากันใช่ไหม
เขย่าก่อนดื่มนะ
ขยับกันเดิม
อ้าวแล้วต่ออะไรอ๋อต่อ
ต่อสายนี่ไง
อ่าเอาฉีดให้คลิปให้เห็นให้จะจ่าหน่อยดิ
พี่ถ้าไม่กลัวถ้ากลัวไม่สะอาดก็นี่นะพี่
เอาฉีดแล้วเหรอเมื่อกี้
ฉีดแล้วเนี่ยแห้งแล้วเนี่ย
อันชืดๆเมื่อกี้นะฉีดแล้วเหรอเฮ้ยไวจังให้เห็นกล้องหน่อยดิ
แห้งไว ฉีดแล้ว โอ้
ห้าวินาที
โอ้กล้อง กล้องไม่ต้องเห็นละ
ทำไมต้องให้เห็นวะ
อ๋อ
นั่นไงเป็นน้ำ
นี่เห็นป่ะแห้งไวป่ะเนี่ย
เออใช่น้ำยาตัวนี้นะอย่าอย่าไปเอาโซนิกนะใครที่ว่าเอาโซนิกฉีดเป็นความคิดที่ผิดความเห็นผิดด้วย
นี่
อ่าทำใหม่ดิ
เอาฉีดข้างนอกเลย
เออกันนี่ไง
มันจะเปื้อน นี่
เข้ารูนี้เลยใช่ไหม
เอ
ใช่
อ
อ่ารูนี้นะครับ
กิ้ง
ไออันนี้ฉีดไหมรูนี้
ไปดีกว่าครับ
อ๋อแผงนี้ด้วย อันนี้เป็นตัวดักอากาศใช่ไหม
ใช่ ใช่อ่านเซ็นเซอร์อากาศ
อืมอ่าเซนเซอร์อากาศ อันนี้ถือว่ายังสะอาดอยู่ใช่ไหม
ใช่สะอาดอยู่ไม่มีอะไร
ถ้าถ้ามันมีฝุ่นนี่มันจะคราบเลยใช่ไหม
มันจะดำเลยเนี่ย
อืม อืม
ยังโอเคอยู่
แล้วมันจะทำให้รอบมาเร็วกว่าใช่ไหม
ไม่ใช่นี่ของพี่มันไม่ได้ไม่ได้เปื้อนอะไร
อืม
ใช้ได้อยู่เนี่ยสะอาด
ใช้ได้ใช่ไหมไม่ได้เปื้อนอะไรใช่ไหม
อืม ใช่มันเป็นสีเนี่ยนะ
โอเค
ก็ได้ชูมาเช็ดหน่อย
อ่ะประกอบ
เอ้ยไม่ได้ชูมาเช็ดหน่อยมันเป็นไอน้ำ
เป็นอะไรเหรอ
ใช่มันเย็นจัดไง
อ๋อโอเคเสร็จแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวละ
เดี๋ยวได้เอาก็ได้ซูมี่
นี่วะ
โอเค อ่ะเช็ดเลย ไอ้ถอดแอร์โฟมาฉีด เอา
ทำไมนี่เป็นเป็นขี้เกลือนะ
เช็ดออกเลยเช็ดออกเลย
มันเย็นจัดมันเป็นน้ำ
อืม
มันเย็นเกินไป ห้ามเอาลมไปเป่านะนั่นนะ
เหรอ
ขาด
อ๋อข้างในเหรอ
เนี่ยเป็น ไอ ซี เนี่ยขาดมันถึงต้องใช้พวกสเปรย์ฉีดเฉยๆถ้าใช้ลมเป่าเรียบร้อยเลยขาดขาดก็
อ๋อ เออ เออ
สามสี่พันอยู่นะนี่เป็นอะไรเนี่ย
อุ้ย เหรอ ฉีดมาดิ นายซื้อที่ไหนน้ำยา
ซื้อพวกอมรเลย
เป็นไงพี่
อย่าเจ้า
เอาไหม
ได้เจอช่างใหญ่แล้วนะ เขาบอกว่าห้ามเอาพัดลมเป่าเดี๋ยวมันจะขาดเปลี่ยนสี่พันนู่นนะ
ลมลมปั๊มลม
อืม
พวกไอสายลมอ่ะ
ประกอบเข้ายังไงประกอบใส่ลงไปใช่ไหมไอ้ไอ้นี้ไม่ฉีดเหรอในนี้ไม่ฉีดเหรอ
เนี่ยมันจะมันจะหัน ไม่ต้องฉีดไม่มีอะไรในนั้นอ่ะ นี่แล้วต้องหันอย่างนี้เหรอ
อ่าโอเค
นี่
อ่าแล้วก็เสียบเข้าเหมือนเดิมนะ
อยู่อย่างงี้ อ่า
ด้านไหนดูดีๆก่อนนะ
ใช่ด้านนี้แหละถ้าใส่ถ้าใส่ผิดอย่างนี้ใส่ได้หมดแหละใส่สองฝั่งเลยนะ
ถูกหรือเปล่า อ้าว
ห้ามใส่ผิดนะใส่ผิดมันอ่านไม่ได้นะ มันต้องมีปากนี่คือต้องรับอากาศดูด
อ๋อ อ๋อต้อง
เอานี่ด้วยไหม
คือ
หันมาทางนี้ใช่ไหม
เนี่ยเอานี่ด้วยไหมเนี่ย
ไอ้ไอดีอยู่ตรงไหน
ไม่มีตัวเนี้ย ไม่มี
ตัวนี้ไม่มีเหรอ
ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีตัวตัวนี้ไม่มีไม่เหมือนหนึ่งจุดเก้ามี
อ้าว
อ้าว
อ้าวตายแล้ว
มันไม่มีของพี่รุ่นใหม่มันมี
เซนเซอร์เขาเรียกเซนเซอร์อะไรดิ
เซนเซอร์ไอดีอ่ะมันมีที่หนึ่งตรงไหนอ่ะ
ตัวเนี้ย
ไม่มีตัวนี้
เอาเหรอ
นี่อยู่นี่นี่นี่แมปนี่ อยู่ตรงนี้ไอตัวเซ็นเซอร์นี่ไม่มีอะไรไม่ไม่มีปัญหา
อันนี้อันนี้ฉีดไหม
ไม่ต้องฉีด
โอเคฉีดแล้ว
ไม่ทำอะไรเลยตัวนี้ผมยังใส่ไว้เฉยเลย
ฉีดแค่ตัวนี้ ตัวนี้ตัวเดียวใช่ไหม
ใช่
เออเราจะฉีดนานไหมหรือว่ายังไง
โอ้พี่ใช้กองเดิมมันไม่ค่อยสกปรก
โอเคเพราะว่าเป็นกองกระดาษอืม
กองเดิมมันละเอียด ใช่กองมันละเอียด
หัวแน่นตึงมือเจ้า โอเคจบภารกิจขอบคุณช่าง
แน่เสร็จ ไปออกสตาร์ทได้
เรียบร้อย